มลพิษสิ่งแวดล้อม มลพิษสิ่งแวดล้อม มลพิษสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์ ระบบนิเวศ สภาพอากาศทั่วโลก ปัญหานี้เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เป็นหลัก รวมถึงอุตสาหกรรม การขนส่ง การเกษตร และการใช้พลังงานจาก ฟอสซิล มลพิษสิ่งแวดล้อมหมายถึงการปนเปื้อนสารหรือพลังงานในสิ่งแวดล้อมซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต และระบบนิเวศ มลพิษเหล่านี้เกิดขึ้น จากทั้งธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์
ประเภทของมลพิษ มีดังนี้ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศ การปล่อยก๊าซพิษฝุ่นละอองหรือสารเคมีเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
สาเหตุ หนึ่ง ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม สอง การเผาไหม้เชื้อเพลิง เช่น ถ่านหิน น้ำมัน สาม ไอเสียจากยานพาหนะ สี่ การเผาป่าและขยะ ผลกระทบ หนึ่ง ก่อให้เกิดโรค ระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบหืด หลอดลมอักเสบ สอง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม สิบ อาจจะเข้าสู่กระแสเลือด ก่อให้เกิดโรคหัวใจและมะเร็ง สาม ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและฝนกรด มลพิษทางน้ำ มลพิษทางน้ำ การปล่อยของเสียลงแหล่งน้ำ น้ำเสียหรือสารเคมีลงสู่แหล่งน้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย สาเหตุของมลพิษทางน้ำ หนึ่ง น้ำทิ้งจากสิ่งปฏิกูลจากแหล่งชุมชน เช่น น้ำที่ซักฟอก ทำความสะอาดซึ่งมีสารอินทรีย์ปะปนมากับน้ำทิ้งก่อให้เกิดมลพิษ สอง น้ำเสียที่เกิดจาก ธรรมชาติอาจเกิด จากการเน่าเสียเมื่อ ในน้ำมีสภาพนิ่ง ไม่มี การไหลเวียนถ่ายเท น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หากโรงงานมีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำ ทำให้น้ำเน่าเสียได้ง่ายเพราะมีปริมาณมากและสารปนเปื้อนมีอัตราสูง เกิดจากพื้นที่ที่ทำเกษตร เนื่องจากการเกษตรส่วนใหญ่นิยมใช้ยาปราบศัตรูพืชกันมากขึ้น จึงทำให้สารตกค้างอยู่ตามต้นพืช พื้นผิวดิน เมื่อฝนตกลง เมื่อฝนตกและพัดพาเอาสารพิษที่ตกค้างลงสู่แม่น้ำลำคลอง ก็ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำขึ้นได้ ผลกระทบมลพิษทางน้ำ
ต่อวงจรชีวิตของสัตว์น้ำ เช่น น้ำเสียที่เกิดจากสารพิษอาจจะทำให้ปลาและสิ่งมีชีวิตตายทันที
โอ้ ย
ส่วนน้ำเสียที่เกิดจากออกซิเจนในน้ำลดต่ำลง อาจทำลายพืชและสัตว์น้ำเล็กๆที่เป็นอาหารของปลา ทำให้ความอุดมสมบูรณ์หรือแหล่งอาหารของสัตว์น้ำลดลง
เห็นไหมล่ะไม่รู้อะ
เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรค เช่น อหิวาตกโรค บิด และท้องเสีย
ผลกระทบต่อการเพาะปลูก เพราะน้ำเสียมีความเป็นกรดและด่างไม่เหมาะสำหรับการเกษตร มีผลกระทบต่อทัศนียภาพ เพราะความสวยงามของแหล่งน้ำสามารถเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือจัดกิจกรรมทางน้ำเพื่อความบันเทิงได้
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ เช่น มีกลิ่นเหม็นจากน้ำเน่าเสีย
มลพิษทางมลพิษทางดิน การปนเปื้อนของสารพิษ เช่น โลหะหนัก สารเคมีเกษตร หรือขยะที่ไม่ย่อยสลาย
สาเหตุ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ เช่น แบตเตอรี่โทรศัพท์ สารเคมีจากเกษตรและอุตสาหกรรม น้ำมันรั่วไหลลงดิน
ผลกระทบทำให้ดินเสื่อมสภาพ พืชเจริญเติบโตได้ยาก สารพิษสะสมในห่วงโซ่อาหารผ่านพืชและสัตว์ ส่งผลต่อสุขภาพมนุษย์ เช่น โรคมะเร็ง
แนวทางการแก้ปัญหา หนึ่ง ลดการปล่อยมลพิษ ใช้พลังงานสะอาด เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ ลม น้ำ ควบคุมมาตรฐานไอเสียรถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรม ปลูกต้นไม้เพื่อลดมลพิษทางอากาศ แนวทางการแก้ปัญหา สาม ควบคุมพิษ สาม ควบคุมมลพิษทางเสียงและแสง ใช้มาตรการลดเสียงในเขตเมือง ออกแบบแสงสว่างในเมืองให้เหมาะสม
การจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว รีไซเคิลและใช้ซ้ำให้มากขึ้น กำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกวิธี
สาม ควบคุมมลพิษทางเสียงและแสง ใช้มาตรการลดเสียงในเขตเมือง ออกแบบแสงสว่างในเมืองให้เหมาะสม สี่ การรักษาคุณภาพน้ำและดิน ปลูกป่าชายเลนและสร้างระบบบำบัดน้ำเสีย ลดจากการใช้สารเคมีในการเกษตร สรุป มลพิษสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดจาก
กิจกรรมของมนุษย์ และส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและสุขภาพ แบ่งออกเป็นหลายประเภท เช่น มลพิษทางอากาศจากควันเสียและฝุ่นละออง มลพิษทางน้ำจากของเสียและสารเคมี มลพิษทางดินจากขยะพิษ มลพิษทางเสียงจากเครื่องจักรและการจราจร มลพิษทางแสงจากแสงไฟในเมือง และมลพิษทางรังสีจากกัมมันตรังสี
ผลกระทบของมลพิษทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพ ระบบนิเวศเสื่อมโทรม และภาวะโลกร้อน แก้ไขต้องอาศัยความร่วมมือโดยใช้พลังงานสะอาด ลดขยะ ควบคุมการปล่อยมลพิษ และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน หากทุกคนร่วมมือกันก็
สามารถลดผลกระทบและรักษาสิ่งแวดล้อมให้มั่นคงอยู่ต่อไป